สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว mod mod หนึ่ง ซึ่งก็ต้องมาดูกันเลย ซึ่งก็จะเป็น mod mod ที่ทุกคนต้องรู้จัก ก็คือ mod Herobrine มันจะเป็น mod Herobrine เนาะ ก็จะมีโหมดสอนโหลดด้วย อ่าเดี๋ยวผมค่อยไปสอนโหลดตอนหลังแล้วกัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ Herobrine เก่งเก่งมากเก่งเก่งสุดๆเลย ที่อย่างน้อยมึงก็กากกว่าผู้เสียก็คือกู แต่มึงอย่านะมึงเนี่ยมึงอย่าปล่อยให้กลายเป็นมวยคนธรรมดามันอาจจะฆ่าเราก็ได้ มันฆ่าเราอยู่แล้วแหละ โอ้ ไอตัวนี้ก็ตัวโจมตีช้านิดนึง นี่มันก็โหดใช้ได้เลย พอถ้ามันเสกมาหลายตัวมันก็จะแบบ มันก็จะสามารถเสกพวกซอมบี้ ตาขาวอะไรนู่นนี่นั่นที่มันตัวมันสีตาแดงตาขาวตาหูตาหาตาตาม่วงไอ้เหี้ยตาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือมันจะมีเยอะมากเลย ซึ่งไอ้นั่นแหละคืออันตรายครับ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง เออหาเออ แม่งทั้งหัวแม่งแล้ว เออ ก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรมากกับ mod นี้ เพราะมันก็เพิ่มแค่ Herobrine ตัวเดียวเลย ที่ว่าตัวเดียวได้ปะล่ะคือมันเพิ่ม Herobrine มาแล้วก็ในตัว Herobrine มันก็มีตัวอื่นๆมาด้วย เรียกว่าเพิ่มหลายตัวดีกว่าเออ เพิ่มหลายตัวคือผมรวมที่ Herobrine มาเสกออกมาเนี่ย ซอมบี้ Herobrine ตาสีแดงเนี่ยนั่นผมก็รวม รวมเหมือนกันครับ อืม เออ แล้วเนาะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย มันแหลกไม่รู้แล้วอย่าเสกมาหลายตัวเหมือนผมนะ ไม่งั้นคอมมือคอมมือมือถือคุณแตกได้เลย ดังนั้นคือตรง Herobrine ที่ผมเคยเสกลองเอาไว้ก่อนนะนั้น แต่ดูดิกูเสกมาสามตัว ไอ้แม่ย้อย สู้กันเกลื่อนกลาดมากเนี่ย เนี่ยพอเข้าไปโอ้เน็ตผมเน็ต ไม่ก่อนมันกระตุกนะ ตุกมากด้วย มันมีทางตายไหมผมก็คิดว่ามันคงไม่มีแหละ เพราะมันตีกันไม่เข้าเลยอะ ผมที่เป็นอันนี้มันก็ตีมันไม่เข้า แล้วมันก็ตีผมไม่ได้ด้วย มีตาตรงหน้าผม เออมันตรงหน้าใช่มันตรงหน้ามันแค่ได้แค่ตรงหน้า แต่ถ้ามึงปอบกับคนธรรมดามันก็ตาย <laughs> แต่ไอ้หมดหมดนี้เนาะ เออ เออ อือ อืม ไม่มีบล็อกอย่างอื่นนอกจากไอ้สองบล็อก บล็อก obsidian กับบล็อกไอ้เชี่ยสองบล็อกนี้เลยเหรอวะถามเลยจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวลองไปดูแบบ แบบคนธรรมดาดิ แต่มึงอย่านะไม่งั้นมึงตายแน่นะ เดี๋ยวขอลองเสกตรงนี้ เฮ้ยเสกตรงน้ำมันก็ไม่ระเบิดคือ โอ้โหพี่ขนาดขนาดปลาพี่ยังเอาเลยเหรอ ขนาดปลาพี่ยังเอาเลย เขาบอกกันว่าคนธรรมดาคน ลองดูเรารู้ว่ามันจะฆ่าเราเปล่ามันฆ่าอยู่แล้ว อึบเอ้าทำไมยังไม่ตายอ่ะ เอ้ย มันไม่ทำหรอ แต่ซอมบี้มันเสกมาคงทำแหละ เออแต่มันไม่เข้าเหมือนเดิมโอ้ยโอ้โอ้โอ้เต็มเลยเต็มหน้าเลยไม่เข้าฮะ ทำไมมันไม่เข้า ทำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่บ้าไม่ขึ้นหัวใจเลย ผมขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจเลยผมขอโทษ ผมขอโทษ พี่พี่ใจเย็นก่อนพี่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 โอ้โหโอ้โอ้ชิบหายตายเลย เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้โอ้โอ้รู้สึกมีสิมันก็โอ้โอ้มึงมึงเริ่มน่ากลัวละมึงเริ่มน่ากลัวละ เปิดเปิดเปิดโปเปิดโปเปิดโปโหมดครีเอทีฟ อืม mod นี้น่าจะมีสอง mod แล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะคล้ายๆกันแหละ อืม โอ้ my god มันมันมันเยอะมากเลยอะคือ คือแบบมัน เยอะเยอะเลยอะ คือ ใครไม่แน่อย่ารู้นะ โอ้ย ตอนนี้มันเพิ่งเสกมาสองสามตัวมันก็ไม่เป็นไรหรอกนั่นมันเสกตัวอื่นมาด้วยอะเป็นกองทัพเลย เออ เดี๋ยวลองดูดิ เดี๋ยวลองดูกับพวก เอ็น พี ซี ชาวบ้าน แป๊บ เออชาวบ้านชาวบ้านเออ เออชาวบ้านอยู่ไหนอ๋อนี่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  ชาวบ้านเยอะเลยชาวบ้าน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  ชาวบ้าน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  แล้วก็ ฮีโร่บาย ไม่รู้ แล้วก็เสกหนึ่งตัว เออ ไม่ตีไม่เร็วเลย ไม่ตีเร็วเลยฮะไม่ค่อยโหด แต่คงไม่มีทางตาย คงไม่มีม็อบตัวไหนที่มันทำให้มันตายได้ ความจริงมันอาจจะตายนะแต่ เลือดมันเยอะแหละ มันฆ่าทุกตัวเลยขนาดซอมบี้มันยังฆ่าเลย แต่จะยกเว้นแค่ตัวที่มันเสกมาด้วย แต่ถ้าเป็นฮีโร่บายด้วยกันเนี่ยมันก็ยังต่อยกันเลยอะแม่ง คุยไม่รู้เรื่อง ไอ้ไอ้ไอ้ฮีโร่บายเนี่ยมันคุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ผมเขาบอกจริงๆนะ ไอ้ตำนาน Herobrine อาจจะเป็นแค่ creepypasta ก็ได้มันก็ไม่มีอยู่จริงหรอก แต่ถ้ามันมีอยู่จริงก็คือกูน่าจะโดนตั้งนานแล้ว โอ้ไม่รู้เนี่ย แต่ว่าผมก็ไม่เคยโดน เออโห ไฟถล่มเลย ไปดีกว่า เออโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดกินก่อนหยุดหยุดกัน ก่อน หยุดหยุดกันได้แล้ว เอองั้นก็เข้าสู่โหมด สอนโหลดนั่งไงล่ะให้เขาเออเข้าไปเลย เออเข้าไปเลย แล้วพิมพ์ว่า Minecraft หรือ Minecraft mod ก็ได้ แต่ผมจะ พิมพ์ว่า Minecraft พอคุณพิมพ์ว่า Minecraft หรือ Minecraft มันเข้ามาแล้วนะให้คุณเลื่อนไปครับและนั่นคือแอปที่ผม ที่ทุกคนต้องใช้ คุณก็กดเข้าไป พอคุณกดเข้ามาก็จะอยู่หน้านี้ให้คุณกดเข้ามา add on ครับ นั่นแหละครับเข้าไปเลย เดี๋ยวรอสักพักครู่ก่อน เออนั่นแหละบางอันก็เข้าไม่ได้ก็ต้องไปดูอย่างอื่น คือโหลดได้หลาย mod มากแต่คุณก็ต้องดูด้วยนะว่าแบบ แบบ Minecraft เวอร์ชันของคุณเนี่ยมันตรงกันที่มันบอกหรือเปล่าแบบ หนึ่งจุดสิบสามบวกคุณก็ต้องแบบเยอะกว่านั้นเหลือเท่าเท่ากับหนึ่งจุดสี่สามบวก ซึ่งไอ้ไม่ไอ้ Herobrine ถ้าผมจำได้นะจะเป็นหนึ่งจุดสี่บวก ก็คือคุณต้องเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่บวกก็คือหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดอะไรนั่นเออเยอะกว่านั้นก็ได้ แต่บางอันก็ใช้ไม่ได้ถึงคุณจะแบบดีกว่านั้นอ่ะนี่นะ mod อืม อันนี้น่าจะเป็น mod Herobrine พอคุณโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณกดไปตรงเริ่มเกมแต่ก่อนหน้านั้นคุณต้องเลือกก่อนว่าคุณเนี่ยจะแบบ เลือก Minecraft อะไรแต่ถ้าแนะนำต้องเป็น Minecraft Minecraft แบบ อันนั้นนะคือ Minecraft แท้ นะ เออ Minecraft แท้เลย คือคุณกดเข้าไปเลย อ่ะเออ กดเข้าไปพอคุณกดเข้าไปเนี่ย เออเนี่ยพอคุณกดเข้าไปรอแป๊บนึง อ่านี่มันเริ่มโหลดแล้วมันเริ่มโหลดแล้วเนาะ เออพอมันเริ่มโหลดเนี่ยให้คุณรอรอครับโอ้ย อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอมาปุ๊บคุณกดไปเลยเนี่ยคุณเห็นข้างบนไหมเออนั่นแหละ คุณกดไปตรง resource pack แล้วคุณก็ ใส่แม่งไปเลย ก็จะเป็น mod Herobrine แล้วนะครับเป็น mod ที่เออ เออนั่นแหละตัวเหลือที่ผมบอกไป เออแล้วก่อนหน้านั้น คุณพร้อมคุณมี map แล้วใช่ไหม คุณใส่ไปด้วยนะ เนี่ยคุณใส่ mod Herobrine ไปด้วย แล้วคุณก็กดมาตรงข้างล่างด้วย ต้องใส่ข้างล่างด้วยนะ เพราะไม่งั้นมันก็ไม่มีใคร Herobrine มา เรียกว่าใครแต่ไม่เรียกว่าตัว Herobrine เลย เรียก Herobrine ไม่ได้ เนี่ยแล้วก็ถ้าผมไม่บอกผมก็จะแบบ เอ้ยพี่เรื่องไม่ได้ทำไมผมทำไม่ได้ เออ นั่นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เออเพราะ ว่าท่านเขาอาจจะไม่ตรงก็ได้ถ้าผมบอกไว้ขนาดนี้แล้วอะ ถ้ามันไม่ได้เออแล้วผมลืมบอกไป คือทุก mod เนี่ย คุณต้องมาดูตรงนี้ถ้ามันมีสามเหลี่ยม แบบเตือนก็คือคุณรีบเอาลบเลยนะแล้วมัน mod นั้นเลยนะ เพราะเนี่ยมันจะมีไวรัสนิดหน่อย และแค่นั้นคือ จบเลยนะพี่ชีวิตมาไงก็ไม่รู้